หมอ Narada คลินิกสวัสดีค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ หมอจะมาอธิบายในเรื่องของการแบ่ง part ในการทำผ่าตัดดึงหน้านะคะ ของที่ Narada คลินิกเนี่ยเราเป็นเทคนิค Endo FaceLock นะคะ ก็จะเป็นการเป็นเทคนิคการผ่าตัดดึงหน้าที่ผสมนะคะไฮบริดนะระหว่างในส่วนของใช้การแก้ไข SMAS นะคะ SMAS Plication ร่วมกับ Deep Plane นะคะ ก็คือในส่วนที่ลึกกว่า SMAS นะ ก็จะแก้ไขทั้งในส่วนของกล้ามเนื้อใต้ SMAS ด้วยนะคะ แล้วก็ผิวหนังส่วนเกินด้วยเนาะ ซึ่งวิธีการผ่าตัดดึงหน้าแบบนี้ก็เราเรียกส่วนเพื่อให้เข้าใจในเรื่องของเป้าหมายในการทำนะคะ ในแต่ละส่วนนะคะ ก็คืออย่างส่วนแก้มนะคะ แก้มบนนะคะ แก้มล่างนะคะ อันนี้คือแก้มบนเนาะ แก้มบน เราจะดึงบริเวณนี้นะคะ ดึงบริเวณนี้ ซึ่งก็จะรวมทั้งบริเวณหางตานะคะ หางคิ้วเนาะ ในบริเวณแก้มบนนะคะ ส่วนที่1ก็จะช่วยแก้ไขปัญหาหางคิ้วตก หางตาตก แล้วก็ร่องแก้มนะคะ บริเวณนี้เรียกว่าร่องแก้ม แล้วก็บริเวณตรงนี้เราเรียกว่า mid face หรือว่า malar นะคะ ก็คือบริเวณแก้มบริเวณนี้เนาะ ก็จะช่วยทำให้ดึงยกกระชับบริเวณนี้นะคะ หางคิ้วยกขึ้น หางตายกขึ้น แล้วก็ร่องแก้มบริเวณนี้ตึงขึ้นนะคะ ลดลงแบบนี้นะคะ นี่คือในส่วนของแก้มบนเนาะ ส่วนของแก้มล่างนะคะ พื้นที่จริงๆก็คือใต้เราลากเส้นหนึ่งมานะคะ ระหว่างหน้าหูมาถึงมุมปากตรงนี้เนาะ ตรงนี้เราเรียกว่าแก้มล่างนะ ความหย่อนคล้อยของแก้มล่างเนี่ย ถามว่าทำไมต้องแยกกับแก้มบนเนาะ เพราะว่ากล้ามเนื้อบริเวณนี้นะคะ โครงสร้างผิวหนังบริเวณนี้เนี่ยจะแยกชัดเจนกับบริเวณด้านล่างนะ ในการแก้ไขในการผ่าตัดเนี่ย บริเวณนี้เราก็จะใช้เทคนิคหรือว่าการเย็บอีกแบบหนึ่งนะคะ บริเวณแก้มล่างเนี่ย ความหย่อนคล้อยของมันทำให้เห็นร่องน้ำหมากนะคะ ทำให้เห็นร่องมุมปาก แล้วก็เรียกว่าตรงนี้เรียกว่าจาวเนาะ ตรงนี้เรียกว่าจาว แล้วก็ทำให้เกิดบางทีเนี่ยจะเห็นเป็นเหมือนแก้มห้อยอยู่ตรงนี้นะคะ ทำให้หน้าเป็นดูเหลี่ยมอยู่ตรงนี้นะคะ ซึ่งแก้มล่างเนี่ยเราจะแก้ไขด้วยการดึงใน part ล่างเนาะ ก็แผลมันก็จะอยู่ที่หน้าหูนะคะ หน้าหู แล้วก็อ้อมมาที่หลังหูนะคะ เพื่อดึงกรอบหน้าร่วมไปด้วยนะคะ ก็จะทำให้ใบหน้ายกขึ้นนะคะ แก้มบน อันนี้คือส่วนของด้านบนนะคะ upper นะคะ นี่คือ lower นะคะ สองส่วนละนะคะ ส่วนที่3คือ neck lift ก็คือส่วนคอนะคะ จริงๆในส่วนคอเนี่ย คำว่าคอก็คือรอบบริเวณนี้เลยนะ ถ้าเกิดว่าหย่อนคล้อยนะคะ ไม่มากเนี่ย เราสามารถดึงก็คือด้านหลังหูเนาะ ต่อจากเมื่อกี้นี้หลังหูนะก็ลากยาวมาที่ก้านคอนะคะ ทีนี้ส่วนอีกอันนึงพอเราดึงอย่างนี้ไปแล้วเนี่ย บางคนจะมีส่วนเกินตรงนี้เยอะนะ หรือที่เรียกว่าเหนียง การดึงในลักษณะนี้กับลักษณะด้านบนเนี่ยอาจจะไม่พอในการที่จะเก็บบริเวณนี้ เราอาจจะต้องมีการทำเก็บหนังใต้นี้นะคะ แผลก็จะซ่อนอยู่ที่ใต้คางนะคะ ตรงบริเวณนี้เพื่อทำให้มีการตึงขึ้นในมิติของด้านล่างตรงนี้ด้วยนะ อันนี้คือส่วนที่3นะคะ และส่วนที่4ก็คือ part นี้นะคะ บริเวณหน้าผากเนาะ ซึ่งบริเวณหน้าผากเนี่ยก็มันจะเชื่อมต่อกับคิ้วนะ คนไข้ที่หน้าผากหย่อนหรือว่าหน้าผากตกมากๆเนี่ยคิ้วมันก็ตกลงมาด้วยนะ ก็จะต้องทำการผ่าตัดดึงขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็ ของที่เราเนี่ยจะเป็นในส่วนของ Advanced Endolock นะคะ ในส่วนของหน้าผากนะ เพราะว่ามันจะมีแบบ Endotine ก็มี แล้วก็มี Advanced Endolock นะคะ มีทั้ง2เทคนิคเลยเนาะ ตัว Endotine ก็จะเหมาะกับคนที่ต้องการยกคิ้ว เน้นยกคิ้วแล้วหน้าผากไม่กว้างนะ แต่ส่วนของ Advanced Endolock เนี่ยก็คือต้องการปรับขนาดของหน้าผากให้แบบกระชับขึ้นมาก แล้วก็เล็กลงด้วย แล้วก็ยกคิ้วร่วมด้วยนะคะ ก็รายละเอียดก็เดี๋ยวหมอจะเล่าให้ฟังในคลิปต่อๆไปนะคะ วันนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะว่าการดึงหน้าผ่าตัดนะคะ ที่นารดาคลินิก 4 ส่วนนะ มีตรงไหนแก้ไขปัญหาอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าคนไข้ถามมาเยอะเลยว่าตรงไหนเป็นแบบไหน แล้วก็อีกอันนึงก็คือเรื่องรอยแผลนะคะ ว่าเป็นแบบไหนเดี๋ยวหมอจะแทรกรูปไว้ให้ดูนะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะคะ สามารถที่จะฝากคำถามเกี่ยวกับการผ่าตัดดึงหน้าหรือหัตถการนะคะ เลเซอร์ต่างๆที่เกี่ยวกับความสวยความงามเกี่ยวกับผิวพรรณนะคะ ก็จะมาให้ความรู้อัปเดตความรู้ความงามกันในหลายๆคลิปต่อไปนะคะ วันนี้ขอบคุณนะคะที่ติดตามคลิปแล้วก็พบกันในคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ